ตำนานคนดัง
อดีตดาราเด็กสี่ยอดกุมารค่ะ คุณโจ้จักรกฤษณ์เคยตกนรกทั้งเป็นเพราะว่าติดยาเสพติด หลายคนอาจจะยังจำอดีตดาราเด็กสุดโด่งดังอย่างคุณโจ้จักรกฤษณ์ คชรัตน์นะคะที่โด่งดังสุดๆเลยจากละครเรื่องสี่ยอดกุมารค่ะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าคุณโจ้นะคะก็มีอดีตที่สุดขมขื่นที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนค่ะว่าตนเองต้องเคยตกนรกทั้งเป็นนะคะเพราะว่ายาเสพติดมาก่อน คุณโจ้ได้เล่าว่าตอนเด็กๆนะคะเหลิงมากหาเงินได้เนี่ยตั้งแต่ประถม เราถูกรังแกไม่ได้เพราะว่าเป็นสี่กุมารนะคะเป็นเด็กขี้โม้เป็นดารา เราต้องอยู่เหนือคนอื่น พอขึ้นมหนึ่งสังคมเปลี่ยนมีชีวิตวัยรุ่น เราเลือกทุกอย่างกิจกรรมที่เด็กเกเรทำจำได้ว่าหัดสูบกัญชาครั้งแรกตอนมสองสูบแล้วหัวเราะกินข้าวกินขนมอร่อย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตกนรก คุณแม่ของคุณโจ้ค่ะเล่าว่าคุณโจ้วัยเด็กเป็นเด็กที่พูดเพราะไม่ดื้อจนมาถึงวัยรุ่นนะคะมีทั้งน่ารักแล้วก็ไม่น่ารัก แม่ย้อนเหตุการณ์ไปตอนนั้นคุณโจ้อายุสิบสี่นะคะเริ่มมีอาการแปลกๆคำพูดเชื่อถือไม่ได้ค่ะลูกโกหกบางครั้งเราทำเป็นไม่รู้เพื่อที่จะจับพฤติกรรมว่าเขาโกหกอะไรแม่อดทนมาตลอดตอนที่เขาเปลี่ยนแปลงไม่เคยคิดสักนิดเดียวว่าลูกจะไปสู่เส้นทางยาเสพติดเพราะว่าไม่มีอะไรบกพร่องในครอบครัวเลยคุณโจ้เผยโมเมนต์ที่ไปดูหนังน้ำพุมีฉากไอ้น้ำพุขี้ยาแล้วไอ้น้ำพุหันมาต่อยหมัดนั้นมันเหมือนเข้าไปถึงหัวใจโตขึ้นมากูเนี่ยแหละน้ำพุจริงๆแล้วจุดจบของเรื่องนี้คือน้ำพุตายแต่เราไม่ได้มองไปมองแต่มุมเท่ๆมีรุ่นพี่ช่างกลเอาเฮโรอีนมาให้เราตามหาเพราะว่าน้ำพุใช้เฮโรอีนตอนนั้นดมกาวด้วยพอเจอเฮโรอีนเรารุ่นใหญ่ต้องเฮโรอีนถึงจะเท่ด้านคุณแม่ก็สงสัยแต่ก็ยังไม่ชัดนะคะจนคุณโจ้มาบอกเองความรู้สึกตอนนั้นอธิบายไม่ได้ว่าเจ็บปวดทรมานจิตใจแค่ไหนเราทุกข์ได้ร้องไห้ได้แต่ว่าเราไม่สามารถด่าลูกได้เรากลัวว่าเขาจะออกทางไปจะเกิดความทุกข์ได้แต่ร้องไห้กอดลูกว่าบอกแม่ได้นะว่าเป็นยังไงบอกความจริงแม่รับได้หมดเลยลูกมาหาทางออกกันรักษาต่อเนื่องคุณโจ้ก็ไม่หายนะคะจนโจ้หนีออกจากบ้านค่ะคุณโจ้เล่าว่าตอนนั้นอยากแข่งรถไปแอบออกรถแม่ก็เป็นห่วงก็เลยหนีออกจากบ้านไปอยู่ในก๊วนสูบกัญชาทั้งวันศุกร์เสาร์ก็ไปแว้นรถตรงสามเหลี่ยมดินแดงตอนหลังบาดเจ็บจากการถูกช่างกลตีนะคะเริ่มมีการฉีดเฮโรอีนค่ะคุณแม่เผยว่าหลังจากที่คุณโจ้หนีไปนะคะแม่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่วันเดียวแม่ตามหาโจ้ทุกซอกทุกมุมบางทีก็เหมือนในหนังในละครแม่ไปถึงโจ้ก็ออกจากทางหลังบ้านตามไปเขาก็เร็วกว่าเราไปดักตรงที่โจ้แข่งรถถ้าไม่ไปยืนขวางมันไม่กลับบ้านแน่ส่วนลึกแม่รู้ว่าโจ้รักแม่ไม่ให้แม่ตายหรอกยืนขวางรถชนกันหมดล้มกันหมดเลยนะคะคุณโจ้บอกว่าเป็นครั้งแรกที่แม่พาเราเข้าบ้านได้นะคะเพื่อนๆคุยกันว่าอยากเลิกคุยปัญหากันไปคุยปัญหากันมาเพื่อนคนหนึ่งก็ดึงปืนยิงหัวตัวเองกระจายต่อหน้าเลยรู้สึกว่าชีวิตโคตรแย่เลยเพื่อนบางคนฉีดฉีดอยู่ก็น็อกตายต่อหน้าเคยเจอศพตายคามือผมก็ดึงเข็มมาฉีดตัวเองใครตายก็ไปค้นว่ามีผงไหมรู้สึกโคตรแย่เลยทำอะไรโคตรทุเรศไปเยอะมากเริ่มอยากเข้าบ้านตราบใดยังอยู่ที่เดิม เก้าสิบเก้ ก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเลิกได้แน่ๆ ถึงต้องเข้าบ้าน คุณแม่กล่าวว่าแม่มีแต่กำลังใจไม่เคยด่าลูก ศึกษาจากคนที่ติด เลิกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวโจ้ อย่าให้เขาเครียด แม่รักษาตลอด คนในครอบครัว พี่สาวโจ้แอนตี้มาก แม่จะบอกลูกเงินทองหาใหม่ได้ แต่น้องร่วมช่องคลอดเดียวกันก็มีแค่โจ้ คุณโจ้บอกว่าตัวเดียวบนโลกนี้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเฮโรอีน ทุกครั้งที่ผมนอนฝันว่าสูบเฮโรอีน ตื่นมาผมร้องไห้เลย ไม่อยากกลับไปเสพเฮโรอีนอีกแล้ว เพราะว่าเป็นยาเสพติดที่ทรมานที่สุดในโลกแล้ว เหมือนปวดฟันแต่เป็นการปวดทั้งตัว มันวิ่งได้บางทีก็วิ่งไปที่ข้อทรมานไปหมด คนติดเกินปีลึกๆอยากจะเลิก เรามีมันเราไม่ต้องเจ็บ เราไม่มีมันเราโคตรเจ็บทรมาน คุณแม่เผยว่ากับการรักษาลูกชายไปมาหมดทุกที่เลยค่ะ ที่ไหนบอกว่าดีนะคะ แพงที่สุดก็พาไป แม่ไม่เข้าใจว่าอยู่ที่ตัวโจ้ ถ้าจะหยุดก็คือหยุดได้ เรากลัวลูกทรมาน กลับมาเขาก็เล่นอีก เลิกยากนะคะ เขาเอาเรื่องเวรกรรมมาบอกชาติที่แล้วคงเป็นคนขายยาให้เด็กสูบ ลูกสามคนติดยาหมด น้องชายอีกคนก็ติดอยู่ในบ้านเดียวกัน แม่ต้องดูแลหมด แม่ไหว้พระตลอด ลูกสำนึกบาปในชาตินี้ แล้วขอให้ผ่านไปให้ได้ ให้ลูกชายหลุดพ้นตรงนี้ คุณโจ้ยอมรับว่าคุณแม่ฉลาดมาก จะให้เสพแต่บอกว่าให้เป็นเข็มสุดท้ายแล้วไปเลิก ถ้ำกระบอกทุกที่ไปมาหมด ไม่ง่ายที่จะผ่านเฮโรอีนมาได้ มีที่แม่ล่ามโซ่อยู่กับผม ผมไม่เคยใช้ความรุนแรง มีแต่ความเจ็บปวดทรมาน ก็มีการกระโดดฟาดข้างฝา อยากจะสลบแบบไม่อยากตื่นมาอยู่กับความทรมาน ไม่อยากเป็นภาระของแม่ เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย คุณแม่กับคุณโจ้นะคะ มีปาฏิหาริย์กันมาเยอะ เขาโดดบ้านกินยาแม่ช่วยจนรอดมาหมด ซื้อยาให้ลูกเสพ ไม่รู้ว่ารอดตำรวจมาได้อย่างไร แม่เอาติดตัวไว้ตลอดจากเสพวันละ สี่ถึงห้า ครั้ง เลื่อนเวลาให้ได้มากที่สุดเป็นวัน จะดูอาการถ้าลงแดงก็จะเอาไปให้ ทำอยู่ปีสองปีลูกไม่หยุดเสพยา แม่ก็เลยเสพด้วย คุณโจ้บอกว่าวิธีโหดสุดของคุณแม่ เวลาเราฉีดเขาจะบอกว่ามึงมีความสุขแต่กูทุกข์ หนักกว่านั้นผมฉีดหันไปหาแม่ นั่งสูบเฮโรอีนติดด้วยกันก็เลิกด้วยกันค่ะ คุณแม่บอกว่าหาวิธีทุกอย่างให้เลิก ลูกจะสุขสุดยอดแบบนี้ต่อไป แม่ก็จะเจ็บปวดทรมานแบบนี้ต่อไป มีนาทีที่คิดฆ่าแม่แล้วจะตายตาม คุณโจ้บอกว่า หูแว่วตลอดว่าแม่โทรบอกตำรวจให้มาจับโจ้ไปที ไม่อยากจะทนแล้ว รู้สึกว่าแม่ไม่รักเรา ด้วยความที่เป็นเด็กคิดว่าทำด้วยความรัก เราฆ่าแม่ทิ้งแล้วตายตามดีกว่า เพราะเสพยาแล้วมันเห็นเงาว่าโทรบอกตำรวจให้มาจับ แต่เห็นโทรศัพท์ว่างเปล่า ถ้าเกิดว่าแม่เดินมาหยิบน้ำในตู้เย็นเราคงฆ่าแม่ไปแล้วหรือเปล่า นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่เราต้องคิดเยอะแล้ว คุณแม่เผยว่าการรักษาคุณโจ้ยาวนานมากๆ หาทางออกหลายวิธีด้วยกันค่ะ ใช้ความอดทนเหลือล้ำ เล่าไม่หมด สามีก็ไม่สนใจนะคะ เฝ้าแต่กับลูก ความรักไม่มีอะไรเหนือฟ้า แม้พ่อกับแม่เรายังไม่รักเท่าลูกเลย ต้องทำให้ลูกเลิกยาเป็นสิบปีก็ต้องทำให้ได้ ต่อสู้กันมาตลอดจนมีวันนี้ค่ะ คุณโจ้บอกว่าถ้าเดินอยู่วงจรนี้มีคำตอบรออยู่ค่ะ ไม่ติดคุกก็ตาย เสียอวัยวะเกินครึ่งเสียอนาคตจากการเรียนหนังสือแน่นอน เริ่มแรกค่ะที่คุณโจ้ได้ไปเป็นวิทยากรนะคะ เขาบอกว่าขอแค่สักคนที่เลิกได้นั่นถือเป็นเป้าหมายค่ะ ส่วนตัวเขาถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีทุกวันนี้ มันยิ่งใหญ่มากความรักที่เสียสละปนไปด้วยความเมตตา อภัยที่แท้จริง แม่อภัยให้ผมเป็นหมื่นๆครั้งเป็นแสนครั้ง ขณะที่เรานั้นเกเรสร้างแต่ปัญหา แต่นี่แหละคือความรักของคนเป็นแม่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อุ้มขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วก็ใครอีกหลายๆคนเลย ที่กำลังประสบปัญหาเดียวกันกับคุณโจ้นะคะ ที่เขาผ่านมาได้แล้ว ขอให้เลิกได้แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตนะคะ